เม็ดแตงหลวงปู่ทวด วัดสังให้ พิมพ์พิเศษทุกท่าน พิมพ์พิเศษพิมพ์หมายเลข หกสิบเอ็ดทุกท่าน หมายเลขหกสิบเอ็ด พิมพ์พิเศษ สวยที่สุดในโลก เหนือเงินทุกท่านนี่ของแท้ให้ท่านผู้ชมชม พิมพ์พิเศษ มีหมายเลข หกสิบเอ็ดทุกท่าน เป็นพิมพ์พิเศษนะหลวงปู่ทวด สมสองกิ่งมาให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลกเอาของแท้แท้มาให้ท่านผู้ชมเป็น พิธีใหญ่ท่านผู้ชมหมายเลขมีหมายเลขระดับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ของแท้นะท่านผู้ชมมีหมายเลข เลขลำดับ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งหมายเลขหกสิบเอ็ดท่านผู้ชม พิมพ์พิเศษ มีหมายเลขกำกับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ